มาดูตัวอย่างของนะครับ กรดอ่อนเบสอ่อนนะครับในการคำนวณ จากโจทย์เนี่ยสารละลายแอมโมเนียนะครับเข้มข้นให้มาแล้วมีความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกนะครับ ไอออนเป็นเท่าไหร่นะครับหา เอช สาม โอ บวก อ่า ดูนะครับ นี่คือแนวโจทย์เลยนี่คืออะไรนี่คือเบสถ้าเราเขียนสมการก็เป็น เอ็น เอช อะไรครับ เอ็น เอช สาม บวกอะไร บวกน้ำ ได้ไปเลยครับ เอ็น เอช สี่ บวกบวก โอ เอช ลบคำถามมี มี เอช สาม บวกในสมการไหมอ่ายังไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาจากสมการนะครับ จากสารที่ให้มาคือหา โอ เอช ลบ โอ เอช ลบก่อนเพราะว่าให้เบสมา เพราะฉะนั้นนี่คือเบสอะไรเบสอ่อนเบสอ่อนแล้วหา โอ เอช ลบ โอ เอช ลบของเบสอ่อนใช้สูตรอะไรครับความเข้มข้นของ โอ เอช ลบเท่ากับรากที่สองของอะไร เค บี คูณกับ C ใช่ป่ะ เค บี มีค่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ลบอะไร ลบห้าโจทย์ให้มาแล้ว C มีค่าเท่าไหร่ ห้าคูณสิบกำลังเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สามลบสาม เพราะฉะนั้น ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า แปด สี่สิบใส่ศูนย์เท่าไว้สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคูณสิบลบอะไรลบแปดอ่านี่เพราะฉะนั้นสาม สามเป็นเก้า สิบลบแปดเหลือสิบลบอะไรลบสี่ โมลต่อลิตรอ่าได้แล้ว ได้ โอ เอช ลบแต่โจทย์ไม่ถามครับโจทย์ถามหาอะไร เอช สาม โอ บวกใช้ K อะไร เค ดับเบิลยู ช่วยเพราะฉะนั้น เค ดับเบิลยู เท่ากับอะไรครับ เอช สาม โอ บวกคูณกับ โอ เอช ลบเนี่ยวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เค ดับเบิลยู บอกแล้วสิบกำลังลบอะไรลบสิบสี่เลยที่ยี่สิบห้าองศาเพราะเขาไม่กำหนดมาให้ใช้ให้ใช้ที่ยี่สิบห้าองศาลบสิบสี่ เอช สาม โอ บวกต้องการหานะครับ และ โอ เอช ลบได้แล้วคืออะไรครับสามคูณสิบลบอะไรลบสี่เพราะฉะนั้น ย้ายข้าง เอช สาม โอ บวกเท่ากับอะไรครับ สิบกำลังลบสิบสี่หารด้วยสามคูณสิบกำลังลบอะไร ลบสี่ นะครับ ก็เอาขึ้นไกลกลายเป็นบวกสี่เหลือลบสิบ หนึ่งส่วนสามมีค่าเท่าไหร่นะ หนึ่งส่วนสาม เท่ากับอะไร ศูนย์จุดสามสาม เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสามสาม คูณสิบกำลังลบสิบ ได้ สามจุดสาม คูณสิบกำลัง นะครับถอยหลังลบเพิ่มลบสิบเอ็ด โมลต่อลิตรนี่คือวิธีการนะครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายแรกคือจากโจทย์เรารู้ต้องสาร สารให้อะไรมาดูนะครับให้เบส แต่ถามหา เอช สาม โอ บวกงั้นถ้าให้เบสคุณต้องหาอะไรก่อนหา โอ เอช ลบก่อนซึ่งหาได้จากอะไร สูตรเบสอ่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นเบสอ่อนนะครับพอได้ โอ เอช ลบแล้วปุ๊บจะหา เอช สาม โอ บวกใช้อะไรช่วยใช้ เค ดับเบิลยู ช่วยนี่สรุปขั้นตอนนะครับแล้วก็ตอบ หลังจากนี้จะคำนวณค่าอะไร พี เอช หรือ พี โอ เอช ต่อซึ่งเดี๋ยวว่ากัน